สวัสดีค่ะ พบกับช่องซอนญ่าวาไรตี้นะคะ มาตอบปัญหากันเรื่องโครงการเราชนะนะคะ 1. โครงการเราชนะสะสมวงเงินได้หรือไม่ คำตอบก็คือสะสมวงเงินได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ 2. โครงการเราชนะจำเป็นต้องใช้จ่ายทุกวันไหมนะคะ เราชนะไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายทุกวันนะคะ ค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ 3. เราชนะสามารถใช้จ่ายที่ไหนได้บ้างนะคะคำตอบก็คือเราชนะสามารถใช้จ่ายได้ทั่วประเทศนะคะ สมมุติว่าท่านลงทะเบียนไว้ที่นี่นะคะ แต่ว่าท่านจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปทำงานที่อื่น ท่านก็สามารถใช้เราชนะที่ใด ๆ ก็ได้ในประเทศไทยนะคะคำถามข้อที่ 4 ก็คือ เราชนะจำเป็นต้องเติมเงินไหมนะคะ เราชนะไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะคะ เพราะนั่นคือยอดเงินที่สามารถใช้จ่ายได้จริงนะคะ แล้วก็ปัญหาต่อไปก็คือว่าสมมุติว่าเราไปซื้อของในร้านค้าที่ร่วมโครงการแล้วนะคะ ร้านค้าอาจจะไม่ได้รับเงินทันทีนะคะ เพราะว่าร้านค้าจะได้รับเงินในเวลา 15 นาฬิกาของวันถัดไปนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราชนะก็ยังสามารถจ่ายค่าบริการรถโดยสาร รถเมล์รถตู้ รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า MRT Airport Link และรถไฟนะคะ ก็ดูที่สติกเกอร์นะคะว่าติดสติกเกอร์หรือข้อความสถานะเข้าร่วมโครงการเราชนะหรือไม่นะคะ ก็ทราบแล้วนะคะว่า ข้อข้องใจ 1. สะสมวงเงินได้ไหม 2. จำเป็นต้องใช้ทุกวันหรือไม่ 3. ใช้ได้ที่ไหนใช้ได้ทั่วประเทศหรือไม่ 4. จำเป็นต้องเติมเงินเข้าหรือไม่ 5. ร้านค้าจะได้รับเงินวันไหนก็คือร้านค้าจะได้รับเงินหลังจากที่ลูกค้าซื้อของแล้วในวันถัดไปเวลา 15 นาฬิกานะคะ ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องซอนญ่าวาไรตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ